Captain's intel was good.
Always is.
Zakhaev and his men have been using these tunnels to move through Verdansk unnoticed.
He had the tunnels but no trains. Can you power them?
If you buy me some time, yes.
Three enemies heading your way, Nick.
Then keep them out.
Enemies down. You're clear.
Almost done, Farah. Here we go.
Nice work.
Same to you. Give the captain my regards.
Stay. Help us go after Zakhaev.
I'd rather kill him.
Good. You'll need this.
Back in the fight.
Actual, I'm with Nikolai. We're on.
Roger that. Bravo six to Griggs. Stand by to move. Copy. Say the word, Captain.
สิ้นสุดการรอคอย Call of Duty Warzone ได้อัปเดตแพท Season หก มาแล้ว และจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ปืนใหม่ที่เข้ามาเป็นปืนอะไร เราไปรับชมกันในคลิปครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเค ในที่สุดก็ได้อัปเดตแพท Season หก มาแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เจมจะมาอัปเดตรายละเอียด patch note ให้นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ใน Warzone นะครับ ก็จะมีรถไฟใต้ดินที่เรียกว่า Subway System นะครับ ตัวนี้เราสามารถขึ้นรถไฟได้นะครับ แต่ว่ารางรถไฟเนี่ยถ้าเราลงไปเราจะโดนไฟช็อตนะครับในส่วนของรถไฟใต้ดินนะฮะ ถ้าเราขึ้นรถไฟไปแล้วเราสามารถเลือกจุดที่เราจะไปลงได้ หรือว่าเราจะนั่งบนรถไฟนั้นก็ได้นะฮะ ไปดูอัปเดตอันต่อไปครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ Warzone นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เป็นโหมด Armored Royale โหมดนี้จะเป็นโหมดที่จำกัดเวลาในการเล่นนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เล่นได้ สี่ คน เวลาเราเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ เราจะมีรถบรรทุกหุ้มเกราะเป็นเหมือนฐานทัพเคลื่อนที่และเป็นร้านค้าในตัวด้วยนะฮะ เวลาตายจะสามารถเกิดใหม่ได้ทันที แต่ต้องรอ delay การเกิดนิดนึงนะ ถ้าเราไปไหน รถถังต้องไปด้วย ห้ามทิ้งรถเป็นอันขาดนะครับ ถ้ารถระเบิดและเพื่อนตายหมดทุกคน คุณจะแพ้ทันทีนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูอันต่อไปกันนะครับ อันต่อไปที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ Operator หรือว่าตัวละครใหม่ สอง ตัวละครนะฮะ ก็จะมีฟาร่ากับนิโคลายนะครับ สามารถรับได้จากการซื้อ Battle Pass ของ Season หก พอซื้อมาแล้วเราจะได้ตัวฟาร่ามาเล่นก่อนเป็นตัวแรกนะครับ และพอเลเวล Battle Pass เราครบ ร้อย เราก็จะได้ตัวนิโคลายมาเล่นนะฮะ เพราะว่าตัวนิโคลายเนี่ยต้องเลเวลร้อยนะครับถึงจะปลดล็อก โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นปืนนะฮะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ ก็จะมี เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด เป็น Marksman Rifle นะครับ แล้วก็ เอ เอส วี เอ แอล หรืออีกชื่อที่คุ้นหูกันก็น่าจะเป็น วี เอส เอส นะฮะ ตัวนี้จะเป็น Assault Rifle นะครับ สามารถปลดล็อกได้ฟรีนะฮะ จาก Battle Pass Season หก นี่เองนะครับ ตัว เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด ปลดล็อกที่เลเวล สิบห้า และ เอ เอส วี เอ แอล ปลดล็อกที่เลเวล สามสิบเอ็ด นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Multiplayer นะฮะ ก็จะมี สอง แผนที่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ด่านแรกก็จะเป็น Melter Tank Factory นะครับ แล้วก็ด่านที่ สอง เป็น Broadcast สำหรับ Melter Tank Factory นะครับ ก็จะเป็นโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งนะครับ ที่เอามาทำเป็นสนามรบ แล้วก็ Broadcast เนี่ยจะเป็นการเอาพื้นที่ของ ที วี Station ใน Warzone มาให้เล่นนะฮะโอเค ต่อไปก็ยังอยู่ในส่วนของ Multiplayer อยู่นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของโหมด Gunfight เป็นการเอาพื้นที่ของ station ใน Warzone นะครับ หรือว่ารางรถไฟใน Warzone นะฮะ มาให้เล่นกันในโหมด Multiplayer นั่นเองนะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของโหมด Ground War นะครับ ก็จะมีแผนที่ใหม่มาเหมือนกัน เป็น Verdansk Riverside นะฮะ แผนที่นี้ก็จะเป็นการเอาแผนที่ของ Warzone มาให้เล่นกันในโหมด Multiplayer นะครับก็จะเป็นที่โล่งๆ ใหญ่ๆเลย และโหมดใหม่ของ Multiplayer ก็มีโหมด Kill Streak Confirm เข้ามาใหม่อีกหนึ่งโหมดนะฮะ ก็เป็นโหมดที่เราต้องฆ่าศัตรูและเก็บป้ายชื่อศัตรูมาเพื่อเป็น stack ในการเรียกใช้ Kill Streak ที่เราเลือกมา โหมดนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากเก็บ skin อาร์ พี จี สีทองมากๆนะครับ เครื่องบินเยอะมากๆ Kill Streak คนใช้โคตรเยอะ ถ้าจะเก็บ skin อาร์ พี จี สีทอง แนะนำให้เล่นโหมดนี้ครับ และเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันครับ อันสุดท้าย Finishing Move ครับผม เป็นการปล่อยค้างคาวมากัดศัตรูจนตายนะฮะ ของซีซั่นที่แล้วนี่เป็นเหยี่ยวแต่ซีซั่นนี้เป็นค้างคาวนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของ Notepad กันบ้างนะครับ อย่างแรกในส่วนของ Multiplayer มีทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกัน หนึ่ง Ground War สอง Gunfight Blueprint Custom สาม Fake Off สี่ Kill Streak Confirm และ ห้า Season หก Mid Pit และก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Warzone ครับ Warzone ก็จะมีโหมดให้เล่นกันทั้งหมด หก โหมดด้วยกันนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง บี อาร์ Quad สอง บี อาร์ Trio สาม บี อาร์ Duo และก็ สี่ บี อาร์ Solo ครับ และในส่วนของ Plunder ก็เปลี่ยนเป็น Plunder Trio นะครับ และโหมดที่เข้ามาใหม่ก็เป็นโหมด Armored Royale Quad นะครับ เล่นได้ สี่ คนนะฮะมาดูในส่วนของการแก้ไขทั่วไปกันต่อนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ซี โฟร์ นะฮะ โดน nerf การระเบิดไวเพิ่ม delay ของระเบิดขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ เวลากดระเบิดแบบเร็วเนี่ยจะมีเสียงดังบีบและลดความเร็วการโยนระเบิดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ แก้ไขข้อผิดพลาดหลังจากชุบเพื่อนในทีมจะมี delay ห้า วินาทีก่อนผู้ใช้จะสามารถใช้อาวุธได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต่อไปข้อสาม แก้ไขปัญหาการใช้ Stopping Power ได้ไม่จำกัดครับผม ข้อสี่กับข้อห้านี่ผมขอผ่านไปแล้วกันนะครับ มันน่าจะเป็นของ Multiplayer นะฮะ Notepad อันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะฮะ แก้ไขปัญหาของแต่งปืนฟิน แอล เอ็ม จี นะครับ ก็จะเป็นส่วนของสต็อกตัว เอ็กซ์ อาร์ เค Chainsaw เวลาใส่ของแต่งตัวนี้ไปแล้วทำให้นาฬิกาและ Heartbeat Sensor ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการแก้ไขให้มันระบุตำแหน่งได้นะครับ ต่อไปอันที่สองผมจะผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ทราบว่ามันเป็นการแก้บั๊กของอะไรนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูอันต่อไปอันที่สามครับ ข้อสามก็จะเป็นการแก้ปัญหาของปืนฟิน แอล เอ็ม จี เหมือนเดิมนะฮะ เป็นการแก้ไขเกี่ยวกับ muzzle นะครับ เวลาเราเลือกปลายปืนเนี่ยมองไม่เห็นปลายกระบอกปืน ตอนแรกมันบั๊กอยู่ฮะ ตอนนี้ทำให้มันเห็นเป็นปกติแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขของปืน เอ เค สี่เจ็ด นะครับ ที่เวลาเราใส่บาเรลตัว ยี่สิบสามจุดศูนย์ โรมาเนียไปใช้เนี่ย แล้วมือซ้ายมันไปจับที่ด้านบนของปืนทำให้มันมองไม่เห็นศัตรู ตอนนี้แก้ไขแล้วนะฮะ ใช้ได้เป็นปกติแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการแก้ไขการวางตำแหน่งของ hip fire ที่อยู่ดีๆเป้ามันก็จะหายไปในบางครั้งนะฮะ อันนี้ผมเคยเป็นนะครับ เวลาเดินบางทีเป้ามันหายไปเฉยเลยนะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้เขาแก้ให้แล้วนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นการ nerf ปืนลูกซอง Origin สิบสอง นะครับ ลด damage ระยะใกล้ใน Warzone นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ shotgun นะครับ อันนี้จะเป็น buff นะฮะ เพิ่ม damage ให้กับกระสุน slug ใน Warzone นะครับ แต่ไอตัว Origin เนี่ยผมเอาไปลองใช้มาแล้วก็พูดยากนะ ผมว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลย พอลองเอาไปยิงจริงๆอ่ะ ยิงแป๊บเดียวมันก็ตายเหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปก็เป็นการแก้ไขตัวสต็อกของปืนฟิน แอล เอ็ม จี นะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ เค Chainsaw นะฮะ เพิ่มคำอธิบายเวลาใส่ของแต่ง ว่าพอเราใส่ชิ้นนี้แล้วจะไม่สามารถใส่ชิ้นไหนได้อีกนะฮะ แล้วก็อันที่สองปรับของแต่งตัว Tac Laser ให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแก้ปัญหาในส่วนของ Warzone นะครับ ข้อแรกก็จะเป็นการแก้ปัญหาทางใต้ของ stadium น่าจะเป็นการแก้บั๊กที่มีคนสามารถยิงคนอื่นได้โดยที่เรายิงมันไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมโดนมาแล้วนะครับ บั๊กอยู่ตรงขอบขอบ stadium ฮะ แล้วมันยิงเราได้เราไม่สามารถยิงมันได้ พอเรายิงมันมันก็ติดกำแพงไง ยิงมันไม่โดนตลอด ข้อ สอง แก้ไขปัญหาที่ Hospital นะครับ ตรงรั้วที่มีผ้าใบสีขาวมันสามารถมองทะลุได้นะฮะ ตอนนี้เขาแก้ให้แล้วนะครับ ข้อ สาม แก้ปัญหาไอคอนรถไฟบนแผนที่นะฮะ ข้อ สี่ แก้ปัญหา tag เวลาเราชนะนะครับ แก้ไขให้มันดีขึ้นให้มันนับ tag ได้ดีขึ้นนะครับ ข้อ ห้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ขอผ่านไปก่อนละกัน ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปทีนะฮะ ข้อ หก แก้ไขบั๊กเวลาที่เราไปตั้งค่าใน minimap ให้มันไม่หมุนนะฮะ พอเราใช้ Heartbeat Sensor แล้วตำแหน่งมันไม่ตรง อันนี้เขาแก้ไขให้แล้วนะครับ ข้อ เจ็ด แก้ไขปัญหากล่อง supply block ที่อยู่บนรถไฟฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของการอัปเดตของ Season หก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี week สอง week สาม week สี่ ที่ผมยังไม่ได้พูดไปอีก เดี๋ยวรอพอมันมาแล้วค่อยมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เจมด้วยนะฮะ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้เจมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ อย่าลืมกด sub กันนะครับ